ในเมื่อเราต้องติดอยู่ที่นี่สักพัก ทักทายหน่อยคงไม่เสียหายแล้วมั้ง โอเค ทักทายสักนิดนึง <sighs> จำไว้แบงค์แค่น่ารักก็พอแล้ววะ เฮ้ยอ่าฮะ เอะเอะสสสวัสดี อืม อืม คือไงอะ dead air ใส่กันเหรอ ต่างคนต่างเขินๆอายๆอืม โอ้ยเชียตกใจสัตว์ อยู่ดีๆก็ทำอะไรหล่น เออเออเออขอขอโทษด้วยนะ อืมทำน้ำหกเหรอ อืม แล้วซับกูไปไหน โอ้ยเหี้ยอืมมึงจะเปลี่ยนกล้อง มึงก็เปลี่ยนแบบ chapter แบบให้กูแบบตั้งใจไอ้แบบอะไรไงแบบแบบตั้งตัวหน่อยไอ้เหี้ยอยู่ดีมันเป็นมุมกล้องอะไรอย่างงี้กู มันไม่ดีต่อหัวใจกูไอ้เหี้ย อืม ฉัน ฉันจะเช็ดออกให้โอ้ย หืม เออ ก็เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะใช่ไรหนุ่ม ในสุดมึงก็สังเกตแล้วสินะ มึงในสุดมึงก็เห็น อ่า ข้าวต้มมัดก้อนนั้นแล้วใช่ไหมไอ้หนุ่ม อืมอยากจะสูงไปอีกมึงมึงอยากจะสูงไปอีกเหรอ อืมเออเออเอออืมนั่นนั่นนั่นมันอะไรน่ะยยังไงเป็นไปได้ยังไง ฉันนึกว่า นึกว่าเป็นผู้หญิงสินะ ใช่ มันมันพกข้าวหลามมาไอ้หนุ่ม มันพกข้าวหลามเข้าบังเกอร์มาล่ะ สงสัยระเบียงฉุกเฉิน ไอ้เหี้ยเต็มจอกูเลย